เจวันนี้ไปทำการบ้านได้แล้วนะเห็นเจทำการบ้านให้เรียนไม่ใช่หรอ
โอ้ ก็ได้ก็ได้ไปก็ได้
สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีพี่น้องใจใส
สวัสดีค่ะคุณลุง
ดีครับ
คุณป้าอยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
ค่ะถ้างั้นวันนี้หนูพาเพื่อนหนูไปทำการบ้านในบ้านนะคะ
ได้เลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาเจไปทำการบ้านกัน
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูพาเพื่อนมาทำการบ้านที่บ้านนะคะ
ได้เลยลูกทานขนมก่อนไหมลูก
ไม่เป็นไรค่ะหนูเดี๋ยวหนูไปทำการบ้านก่อนนะคะ
อ่าได้เลยได้เลย
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีแล้วมีความสุข ส่งรอยยิ้มให้โลกสดใส ฝากรักทักทายกันไป ขอให้ใจใสสวัสดี
น้ำมาเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีพี่น้องใจใส พบกันไม่ว่าเป็นไกล
สวัสดีหนูแก้วโอ้ยน่ารักจังเลย รู้จักทักผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เหมือนลูกลุงเลยเวลาเข้ามาบ้านนะไม่เคยทักคุณพ่อคุณแม่เลยหนูแก้วเนี่ยน่ารักมากรู้จักทักผู้หลักผู้ใหญ่เวลาเข้ามาเนาะ น่ารักจังเลย
โหพ่อก็เจอกันอยู่ทุกวันทำไมต้องสวัสดีกันด้วยล่ะไปเถอะแก้วไปเล่นกันเถอะ
เอา โอ้เด็กสมัยนี้
ป้าเอาอันนี้อันหนึ่ง
หนู หัดเป็นมีมารยาทมั้งได้ไหมลูกต่อแถวเขาอะ
โอ้ป้าโหเซ็ง
เอาอะไรคะลูก
สวัสดีค่ะเอาไส้กรอก
มีปลาแถมนะหนูนะเพราะหนูเป็นเด็กดี
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ ป้าเอาชิ้นนี้ โอ้แบบได้แค่ชิ้นเดียว
ก็ป้ารักหนูแก้วเขาเป็นเด็กมีมารยาทดีอ่ะป้าก็เลยแถมให้เขาสิ
โอ้เซ็งเลย ขอบคุณค่ะ โอ้ ไม่ทั่วเลย ขอนั่งด้วยคนดิ โอ้อะไรกันวะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้วล่ะค่ะ
เห็นไหมครับว่าการสวัสดีนั้นเนี่ยมีประโยชน์มากมายกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย ดูอย่างแก้วใสสิครับ แก้วใสเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักน่าเอ็นดู มีสัมมาคารวะ ก็เพราะว่าแก้วใสนั้นเนี่ยพบผู้ใหญ่พบใครก็จะสวัสดีทักทาย เวลาไปไหน ผู้ใหญ่ก็จะรักและก็เอ็นดูนะครับ ส่วนเด็กเจนั้นเนี่ยไม่เคยยกมือไหว้ใครเลย เพราะคิดว่าเจอกันทุกวัน
ค่ะ
เลยกลายเป็นเด็กที่ไม่มีสัมมาคารวะ แต่ไม่เป็นไรครับพฤติกรรมแบบนี้แก้ไขกันได้
ค่ะ อ๋อ แล้วอย่างนี้น้องๆจะเลือกเป็นแบบไหนคะ
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆเจอผู้ใหญ่ เด็กๆควรจะ